ซื้อจานมาใหม่แล้ว
ขณะนี้ได้เวลาเป็นมงคลและฤกษ์แล้ว
โยนแล้วก็มาแตะ
ก็ขอเชิญประธานขึ้นสู่ยอดเสาณบัดนี้ อ้าวจุดติดป้า
จุดจุดจุด
แม่หนึ่งครับจะถือให้น้องนะครับ มันน่ากิน เดี๋ยวกิน เดี๋ยวจะเป่าเองนะ
เจ้าของวันเกิดไม่เท่าไหร่แม่ไม่ได้
เดี๋ยวปั๊บปั๊บ
เขาจุดข้างนอกตัวก่อนปะเกต
อ่าฮะ โอ้โหเอ๋เห
นักเขียว แกชื่อเหมือนในเรื่องยักษ์เลยว่ะ
ใสเสีย แล้วถ่ายไปลงเดี๋ยวเกิดคนอื่นเห็น
ไปลง YouTube เดี๋ยวลง YouTube
เดี๋ยวต้องมานั่งรัก
อ่า
เอาไปร้องใกล้ๆปู่นั่นไปไปร้องใกล้ปู่กับย่านั่นไป
นี่นายย่ามันร้องได้เลยนะ
ไปดิไป
เต้นอยู่
เนาะ
นี่แหละเดี๋ยว
เอามาติเอ๊ะถ่ายวิดีโอนี่
ก็หนึ่งไม่ให้ย่าถือให้เลย
อ่ะ ความบึ้บเดี๋ยว
เอ to you โอ้โอ้ โอ้โอ้ Birthday happy birthday to you oh oh
Happy birthday
to you oh oh
Happy birthday
Birthday to you oh oh happy birthday happy birthday happy birthday to you oh oh
อ้าว
เป่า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 
นายาเป่านี่นายาเป่าเป่านู่นเป่าเป่า
เดี๋ยวให้น้องเป่ากันลูกให้น้องเป่ากัน
ก่อนพูดก่อน
ตัดอย่าเป่านะลูก
เวีย
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
เติร์ดเห็นหรือเปล่าล่ะเติร์ด
จ้า
มันเห็นไฟดูใหญ่เลย
อะไรนะ
เติร์ด
เปิด
มันได้ยินเสียงดัง
ขอบคุณค่าก่อน จ้า
น่าจะของวันเกิดหน่อยจ้า
โอ
เออ้ น้หน้า
โอ
ไหนย่าขอบคุณค่ากันลูก
ตก
ขอบคุณค่าก่อนสวัสดีจ้า
น้ำนม
จะเป่าจะเป่าเอาเป่า
อ่ะเป่า
เวลาเขาจุดให้ไม่เป่า
เว้
อ่ะขอบคุณค่ากันลูกเร็ว
ขอบคุณค่าก่อน จ้า
นี่ไหนย่า
จ้าบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย